แกขำอะไร ก็ขำคนน่ะสิ ขำเขาเรื่องอะไร ก็ช่วงตอนยังไม่มีเลือกตั้งนะ มือไม้ก็แข็งกระด้างไหว้ใครก็ไม่เป็น แต่พอเลือกตั้งนะ เป็นยังไงเหรือ ไหว้ดะไปหมดเลยไหว้แม่ค้าในตลาดไหว้วินมอเตอร์ไซค์แกลกมาเป็นไหว้แกลกมาเป็นไหว้ แล้วแกไปยุ่งอะไรด้วย ก็เมื่อวานนะสิ เดินมาหาเสียงผ่านหน้าฉัน ฉันเห่าออกมาน้อยเดียว เขาตกใจหันมายกมือไหว้ฉันเลยว่า ว้า <laughs>